หงส์ยักษ์หิวเลือด เรื่องเล่าสุดสยองเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้ออกเดินทางกลับบ้านทางภาคใต้ เมื่อราวๆประมาณยี่สิบกว่าปีก่อน ในยุคสมัยนั้น การคมนาคมยังไม่ได้ดีมากเท่าปัจจุบันนี้และก็ยังไม่ได้มีอุปกรณ์สื่อสารอะไรที่ทันสมัยแบบในยุคปัจจุบันแต่ก็ยังดีที่ในสมัยนั้นก็ยังมีถนนราดยางไว้ให้ใช้แล้ว ในช่วงสมัยนั้นหากเราสัญจรเพื่อเดินทางไปยังต่างจังหวัด ในช่วงเวลากลางคืนดึกๆดื่นๆก็มักจะไม่ค่อยมีรถคันอื่นๆใช้ถนนรวมมากเท่าไหร่นักนานๆก็จะมีสวนเลนผ่านมาสักคันหนึ่ง ทำให้บรรยากาศโดยรอบดูช่างเปล่าเปลี่ยวและน่าสะพรึงกลัวหมวยเป็นสาวสวยจากแดนใต้ที่ได้เดินทางเข้ามาทำงานในกรุงเทพเพื่อหาเงินไปจุนเจือครอบครัว เธอได้ทำงานอยู่หลายปีจนมีฐานะที่ดีขึ้นหมวยจึงได้ออกรถเก๋งมือสองเอาไว้ใช้ขับสัญจรไปมา โดยหมวยนั้นได้ใช้รถคันนี้เดินทางไปกลับระหว่างกรุงเทพและก็บ้านของเธออยู่หลายครั้ง แต่ส่วนมากนั้น การเดินทางของหมวยจะเป็นช่วงเวลากลางวันซะมากกว่า ในตอนที่หมวยนั้นได้ขับรถผ่านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่วัดแห่งหนึ่งหมวยก็มักจะเห็นรูปปั้นหงส์ยักษ์ที่ยืนตระหง่านอยู่ตรงซุ้มประตูวัด ในบางครั้งที่หมวยได้ขับรถผ่านที่ซุ้มประตูวัดนั้นเธอก็มักจะคิดในใจว่าอยากให้เจ้าหงส์ยักษ์ตัวนี้นั้นมันกระพือปีกเพื่อโบยบินขึ้นไปบนท้องฟ้า และหมวยก็ไม่คิดเลยว่าแค่จินตนาการนี้ของเธอนั้นมันจะเกิดขึ้นได้จริงในวันวันหนึ่งหมวยได้รับการติดต่อทางโทรศัพท์จากญาติของเธอให้เธอนั้นรีบเดินทางกลับไปที่บ้านเพราะแม่ของเธอป่วยหนักมากซึ่งในช่วงเวลานั้นสี่ทุ่มแล้ว หลังจากที่หมวยได้จัดแจงเก็บข้าวของ เธอก็รีบบึงรถเดินทางไปในทันทีหมวยได้ขับรถออกจากกรุงเทพไปราวๆสามชั่วโมง ในขณะที่หมวยนั้นขับรถมาถึงในเขตของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาตีหนึ่งหมวยได้ขับรถไปเธอก็ได้เปิดคลื่นวิทยุและฟังเพลงไปด้วยซึ่งคลื่นนี้ก็ฟังดีบ้างไม่ดีบ้างฟังชัดบ้างไม่ชัดบ้างตามระยะทางที่สถานีนั้นๆกระจายคลื่นส่งไปถึง และในตอนนั้นเอง เรื่องที่น่าสะพรึงกลัวมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อได้มีเสียงกรีดร้องของอะไรบางอย่างได้ดังลั่นออกมาจากทางวิทยุ แม้ว่าหมวยนั้นจะทำใจดีสู้เสือและคิดว่าเสียงนี้มันอาจจะเป็นเสียงคลื่นแทรกแต่เธอนั้นก็อดคิดไปไม่ได้ถึงในเรื่องของผีผีสางๆซึ่งมันก็ได้ทำให้หมวยนั้นขนลุกซู่ไปทั้งตัว และเมื่อหมวยได้ขับรถไปได้พักใหญ่ ที่บนถนนตรงกลางที่ด้านหน้าของเธอนั้นหมวยก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างตั้งตระหง่านอยู่กลางถนน เหมือนกับมีคนเอาของอะไรบางอย่างมาวางไว้บนถนน แต่เมื่อหมวยได้ขับรถเข้าไปใกล้เรื่อยๆ เธอก็ได้พบว่าสิ่งที่ขวางถนนอยู่นี้นั้นมันก็คือรูปปั้นที่มีขนาดมหึมา และที่สำคัญมันก็คือรูปปั้นของหงส์ยักษ์ที่เธอนั้นคุ้นเคยดี แต่ใครกันล่ะที่มันเล่นพิเรนแบบนี้เคลื่อนย้ายรูปปั้นนี้มาวางไว้ตรงกลางถนน เมื่อหมวยขับรถเข้าไปใกล้ๆหมวยจึงได้คิดที่จะหักหลบรูปปั้นนี้ออกไปที่ทางด้านข้างเพราะมีพื้นที่ให้หลบได้อยู่ แต่เมื่อหมวยกำลังจะหักหลบ จู่ๆรูปปั้นหงส์ยักษ์ตัวนี้มันก็เริ่มขยับและก้าวขาเข้ามาขวางรถของหมวยเอาไว้ เธอนั้นตกใจเป็นอย่างมาก จึงได้หักรถหลบที่ข้างทาง จนรถของเธอนั้นพุ่งลงไปชนกับต้นไม้ หมวยยังพอมีสติอยู่แม้จะรู้สึกปวดไปทั้งตัว แต่หมวยก็พยายามที่จะประคองร่างของเธอออกมาจากรถ เมื่อออกมาจากรถแล้ว หมวยก็ได้นอนแผ่และมองไปยังท้องฟ้า ในขณะที่เธอกำลังนอนเคลิ้มๆและใกล้จะหมดสติ สายตาของหมวยก็ได้มองเห็นอะไรบางอย่างบินโฉบอยู่บนท้องฟ้าตัดผ่ากับดวงจันทร์หมวยถึงกับสะดุ้งตัวโหยงด้วยความตกใจ เธอรีบลุกขึ้นยืนก่อนที่จะเห็นว่า ไอ้ตัวที่มันกระพือปีกบินโฉบไปมาบนท้องฟ้าในตอนนี้ มันน่าจะเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ เพราะเสียงกระพือปีกของมันนั้นค่อนข้างที่จะแรงมากหมวยเธอได้แต่ยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูก ในตอนนั้นเจ้านกยักษ์ก็ได้บินโฉบลงมาที่ตรงหน้าของหมวย ซึ่งลักษณะของมันนี้มันก็คือรูปปั้นหงส์ยักษ์ตัวนั้น ไม่ผิดแน่ ดวงตาของมันแดงกล่ำน่าสะพรึงกลัว มัน ค่อยๆย่างสามขุมเข้ามาหาหมวย ไกลเข้ามาเรื่อยๆ เมื่อมันได้อยู่ในระยะที่ไม่ห่างมากนัก มันก็ได้โค้งตัวลงมาและยื่นหน้าเข้ามาใกล้กับหมวย ชนิดที่เรียกได้ว่า ใกล้จนแทบหน้าจะชนหน้าหมวยได้แต่ยืนตัวสั่นเทิ้มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ในทันใดนั้นเองหมวยก็ได้ตัดสินใจที่จะวิ่งหนีและได้รีบพุ่งตัวออกไป หงส์ยักษ์ไม่ได้ตามเธอมาในทันที มันได้หันตามและจ้องมองเธอ ก่อนที่มันนั้นจะเริ่มกระพือปีกจนเกิดลมกรรโชกรุนแรงเสียงดังผับผับฟังแล้วน่ากลัว ก่อนที่มันนั้นจะพุ่งตัวทะยานขึ้นไปบนฟ้าและได้บินโผไปมา ในขณะที่หมวยวิ่งหนีไปและได้หันหน้ากลับไปมองหมวยก็ได้พบว่า หงส์ยักษ์ตัวนั้นมันได้บินโฉบไปมาอยู่บนท้องฟ้าอยู่เหนือหัวของเธอ ราวกับว่ามัน อยากจะโฉบกระชากหัวของเธอหมวยจึงได้รีบวิ่งหนีไปแบบสุดชีวิตจนเธอนั้นได้สะดุดหินและล้มลงไปกองอยู่ที่พื้นหมวยรีบตั้งสติและได้แงนมองดูบนท้องฟ้าก่อนที่เธอจะเห็นว่าหงส์ยักษ์มันกำลังบินโฉบเข้ามาเพื่อจะตะครุบร่างของเธอหมวยนั้นได้แต่กรีดร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง แต่ในทันใดนั้นเองเสียงเสียงหนึ่งก็ได้ดังขึ้นมา เสียงนี้ฟังดูแล้วมันก็คล้ายกับเสียงของปืนที่มีคนยิงขึ้นไปบนฟ้า เมื่อหมวยได้ลืมตาขึ้นมามองเธอก็ไม่พบร่างของหงส์ยักษ์ตัวนั้นอยู่แล้ว ด้วยความที่เหนื่อยล้าอย่างมากหมวยจึงได้สลบเหมือดไปหมวย ได้มารู้สึกตัวอีกทีเธอนั้นก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว พยาบาลที่ทำการรักษาได้บอกกับหมวยว่า มีคนไปพบรถของเธอประสบอุบัติเหตุตกอยู่ที่ข้างทางและชนเข้ากับต้นไม้ จึงได้ลงไปดูและพบร่างของหมวยนอนสลบอยู่ห่างจากรถไปหลายเมตรหมวยไม่ได้เล่าเรื่องที่เธอได้พบเจอกับหงส์ยักษ์นี้ให้กับพยาบาลฟังเพราะกลัวว่าจะโดนหาว่าเธอนั้นเป็นบ้า หลังจากที่เธอได้พักรักษาตัวจนหายดีแล้วหมวยก็ได้ออกเดินทางกลับบ้านของเธอไป และเธอก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับใครฟังหมวยได้มารู้ในภายหลังว่ามีหลายต่อหลายคนที่ได้สัญจรผ่านไปมาในบริเวณถนนเส้นนี้ พวกเขา ก็ได้เคยพบเจอกับเรื่องราวแบบที่เธอเคยพบเจอมาเช่นกัน ซึ่งเรื่องเหล่านั้นมันก็เป็นเวลาก่อนหน้านี้มานานมากแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ